สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาทั้งช่องอ้ายมันหมอลำทุ่งศรีอุดมเฮาพามาชมงานบ่าวทุ่งศรีอุดมนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้เบิ่งนะครับเฮามาเบิ่งความสวยงามนะครับ ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อพี่น้องบัดนี้ งามคักบัดนี้ งามบ่พี่น้องมาเด้อบัดนี้ผู้ใดสิมาเที่ยว โอ้ สวยงามมาก แข่งเว่าเป่าโวดอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ช่องอายมันหมอลำทุ่งศรีอุดม กดแจ้งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กับเพจบัญชาพระวุฒิทูลนะครับ เฮาช่อง YouTube ต้นทุนต่ำนะครับ เฮามาชมงานทุ่งศรีอุดม ซึ่งถือว่าขึ้นหน้าขึ้นตากับอำเภอเฮานะครับ ถ้าบ่ได้มาถือว่าพลาดแฮงนะครับ 5 6 7 8นะครับ ธันวาคมของทุกปี ปีนี้ปี63มาชมกันเลยครับความสวยงามนะครับ
เฮาถ่ายให้เบิ่งนะครับ น่าสิเป็นจุดเช็คอิน ในช่วงวันที่ 4 5 6 7 8น่าสิยาวไปเลยนะครับ มาเที่ยวได้นะครับอำเภอทุ่งศรีอุดมอำเภอเฮาน้อยแต่ว่าเฮา ก็มี หม้องเช็คอินเบิ่งเลยพี่น้องบัดนี้ งามบ่บัดนี้
ขอบคุณที่ติดตามนะครับคลิปต่อไปห้าพาชมตลาดนะครับ คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ